ปิดฉากตำนานชายที่แข็งแกร่งที่สุดสรุปตอนจบมังงะ Jujutsu Kaisen มหาเวทผนึกมาร สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มังงะ Jujutsu Kaisen โดยอาจารย์เกเกะอาคุตามิที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกจนยอดขายทะลุ หนึ่งร้อย ล้านเล่มในจำนวน ยี่สิบแปด เล่มได้เดินทางมาถึงบทสรุปที่สมบูรณ์เรื่องราวในตอนสุดท้ายเริ่มต้นด้วยการสืบสวนของยูจิเมงุมิและโนบาระเกี่ยวกับคำสาปที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งทำให้พวกเขาต้องหาตัวคนร้ายที่อยู่เบื้องหลังโดยโนบาระกล่าวว่าเธอไม่พบสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายคำสาปใดๆบนตัวผู้หญิงคนนั้นเลยซึ่งทำให้พวกเขาต้องตั้งข้อสงสัยว่าคำสาปนั้นมาจากนักสาปแช่งที่อยู่ในระยะที่สามารถเปิดใช้งานอาคมได้การไล่ล่าคนร้ายจากบทสนทนาของยูจิเมงุมิและโนบาระพวกเขาตัดสินใจพาผู้หญิงไปที่พื้นที่ห่างไกลเพื่อให้อาคมที่สาปหยุดทำงานยูจิจะวิ่งพาผู้หญิงออกจากรัศมีคำสาปหนึ่งร้อยเมตรซึ่งเป็นระยะที่เมงุมิคำนวณไว้ว่าอาคมจะหมดฤทธิ์พวกเขายังต้องหาวิธีจับตามองคนร้ายซึ่งในท้ายที่สุดก็พบตัวคนร้ายตัวจริงและโนบาระก็จู่โจมเขาทันทีเมื่อสามารถจับตัวคนร้ายได้กลับพบว่าสาเหตุของการสาปเกิดจากความแค้นในเรื่องเล็กน้อยในอดีตที่ฟุกุซาวะเคยเป็นพนักงานขายของซึ่งทำให้เมงุมิรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระที่น่าตกใจยูจิพยายามทำความเข้าใจกับคนร้ายและบอกเขาว่าไม่จำเป็นต้องรู้สึกบึ้งตึงขนาดนั้นสิ่งที่เขาทำผิดควรจะได้รับการปรับปรุงและในอนาคตอาจจะใช้พลังของตัวเองเพื่อช่วยเหลือในภารกิจอื่นๆได้ประโยคที่ยูจิพูดกับคนร้ายคือฉันคาดหวังเรื่องดีๆจากนายซึ่งเป็นประโยคเดียวกับที่โกโจเคยบอกกับยูจิไว้ใน flashback ก่อนหน้านี้ในบทสนทนากับโกโจนั้นโกโจบอกกับยูจิว่าเขาอยากให้นักเรียนคิดถึงอนาคตมากขึ้นและแม้ว่าเขาจะไม่อยู่พวกเขาก็ยังคงต้องเติบโตและอาจจะก้าวข้ามความสามารถของเขาไปได้วันหนึ่งโกโจอยากให้ใครสักคนในกลุ่มของพวกเราสามารถลืมการมีอยู่ของเขาและสร้างอนาคตของตัวเองได้ฉากสุดท้ายยังมีบทสนทนาระหว่างสุคุนะและมาฮิโตะซึ่งสะท้อนความคิดของสุคุนะที่มีต่อชีวิตของเขาเองสุคุนะพูดถึงความกลัวในคำสาปที่เขามีและการเลือกเดินตามเส้นทางของตัวเองแม้เขาจะมีโอกาสเลือกอีกทางหนึ่งแต่มันก็สายเกินไปมาฮิโตะตอบว่าเขาเบื่อหน่ายกับการที่สุคุนะใช้ชีวิตอย่างไม่เต็มที่จนบทสรุปสุดท้ายนะฮะยูจิได้นำนิ้วสุดท้ายของสุคุนะเนี่ยไปเก็บไว้ในตู้เล็กๆเพื่อใช้เป็นเครื่องรางป้องกันอันตรายเมกุมิรู้สึกกังวลแต่นิ้วของสุคุนะถูกทำให้สมบูรณ์แบบแล้วจึงไม่เป็นอันตรายมังงะ Jujutsu Kaisen จบอย่างสมบูรณ์พร้อมทั้งคำขอบคุณจากอาจารย์เกเกะอาคุตามิที่ขอบคุณแฟนๆสำหรับการสนับสนุนตลอด หก ปีครึ่งที่ผ่านมาและเชิญชวนให้ติดตามผลงานต่อไปของเขาในอนาคตโดยหนังสือรวมเล่ม ยี่สิบเก้า และ สามสิบ จะวางจำหน่ายพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะชายที่ทุกคนอยากให้เขากลับมาเนี่ยก็ถึงบทสรุปสักทีนะครับสำหรับชายที่แข็งแกร่งที่สุดโกโจซาโตรุมีมีมฟื้นกันทุกอาทิตย์ตอนนี้ก็น่าจะ confirm ได้แล้วว่าโกโจ ซาโตรุได้จากเราไปแล้วจริงๆนั่นเองครับก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะฮะแต่ว่านี่ก็คือเป็นความจริงที่สรุปมาแล้วและถามว่าจะมีภาคต่อไหมคิดว่าไม่น่ามีแน่ๆครับผมสำหรับภาคต่อเรื่องราวที่มันจะมีมากกว่านี้นะแต่ว่าคิดว่าถ้าเป็น flashback เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นที่อาจจะมาขยายเนื้อเรื่องหรือว่าขยายความให้เราเข้าใจเรื่องราวต่างๆได้มากขึ้นเนี่ยคิดว่าอาจจะมีบ้างเล็กน้อยยังไงก็จบกันไปแล้วนะฮะผมสำหรับมังงะที่ อยู่กับเรามาอย่างเนิ่นนานนะฮะผมเป็นมังงะที่สุดยอดมากๆอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันถึงจะโดนคำวิจารณ์มาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งในและต่างประเทศที่วิจารณ์กันหลากหลายเลยนะว่าจบได้ไม่ดีฉากสุดท้ายของสุคุนะเนี่ยมันห่วยแตกไปหน่อยควรมีอะไรที่มากกว่านี้อะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่ามังงะเรื่องนี้ก็แน่นอนฮะว่าได้สร้างความสนุกตื่นเต้นเร้าใจให้เรามากว่าตลอด หก ปีครึ่งนั่นเองครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。這い出して回る感情線、ざれ言などは吐き捨て言い方まだ止まない。